สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ การเลือกตัวละครเลยนะครับไม่ draft นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครที่ เล่นง่าย damage ถึงนะครับผมแล้วก็ใช้ไต่ rank ใน Diamond ไปถึง Con เลย ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะอยู่ Diamond ใช่ไหมก็ไต่ไปถึง Con ได้เลยครับสำหรับตัวนี้เลย Zuka นะครับผม ตอนนี้อาจจะเป็นใช่แล้วแหละมาล็อก offlane นะครับซึ่ง Diamond เนี่ยผมพูดตามตรงเลยนะ มัน draft ตัว ถามว่า draft ตัวเนี่ยมันคมได้ไม่เท่ากับ Con หมายถึงว่า คือมึงจะเล่นอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ skill play ถึงพออันนี้เรื่องจริงเลย ที่เล่นมา 4-5 ตาปุ๊บ การ draft ตัวสำคัญไหมสำคัญระดับหนึ่ง แต่สำคัญใน rank Diamond เนี่ย skill play เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไป พาไปดูในเกมได้เลยครับ พาไปดูผมพาอะไร งง เขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อนๆถนัดตัวไหนอ่ะ ถนัดตัวไหนเล่นตัวนั้นใน rank เลยนะครับแต่ว่าผมจะแนะนำตัวที่ ทุกคนเล่นกันบ่อย
แต่วิ่งเร็วแซงกระต่าย
แต่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะเบาบางลงแล้วแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ ในยุคปัจจุบันนี้
พลังแพนด้า
ไม่มีอะไรแนะนำเพราะตัวเนี้ย damage แรง late game มันก็ยังดีอยู่แล้วก็ mobility มันเยอะนะครับเหมือนกับ นาคอส V2 อ่ะ อารมณ์นาคอส V2 เลยมี flicker อีก สู้กับมาหรอกก็สไลด์โจะ โจะเขาให้ แต่ตอดเขาตอนที่ creep ไม่มีจะดีกว่าเพราะเขาจะเอา creep มาดูดเกาะนะ นี่ creep น้อยๆสู้ได้
An ally has been defeated.
อเลนอย่า
An ally has been defeated.
อเลน โอ้โห ยังไม่เลยเว้ย
Ally has been defeated.
เอ็งไม่ไปฝ่าบัฟแดงก่อนวะ โอ้ตายแล้ว อย่างนี้เสียเชิงเลย offlane เสียเชิงยาวเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คือเพื่อนกะจะมาเวทแหละแต่ มันไม่ทันนะครับ ซานี้เลเวล 4ก่อนด้วย รองเท้านะครับขึ้นเจาะเล็กแล้วก็รองเท้าเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการออก item นะครับผมเผื่อใครแบบเพิ่งมาดูผมใหม่
An ally has been defeated.
จะ กดติ๊กเกอร์เพื่อทักทายก็แบบล่อตีเนี่ย
ต้องเดินด้วยท้อง
นาตายาไปยุ่งกับ นั่นแหละเพื่อนเคลียร์ทางให้ ไม่มีตัวมายุ่ง
ป้อมเลน
รอกรอบหมด
ถูกโจมตี
กรอบหมดแล้ว กรอบหมดกูสวนกรอบหมดแล้วกูสวน นี่ไงเกาะหมดแล้วกูสวน มาเกงก้าขึ้นมานะ พยายามดู minimap บ่อยบ่อยๆเลยนะครับบ่อยๆเลยแล้วแบบ ตามันจะดูถ้าคนเพิ่งมาเล่นใหม่อ่ะไม่ค่อยดู minimap กันผมแนะนำให้ดู minimap ด้วยมันจะเห็นฮีโร่ได้
โดยสิ้น
มากได้เยอะกว่านะครับมันจะขึ้นเป็นวงกลมเห็นไหมว่ามาเกงก้าอยู่ด้านบนโจ๊กเกอร์อยู่ข้างล่างนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาเลื่อน map ดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับดูใน minimap พอ แต่ว่าเลื่อนดูก็เลื่อนดูว่าเลือดตัวไหนน้อยตัดสินใจในการเข้านะครับ เลือดตัวนี้น้อยนี่ก็ใส่เลย ใส่เลย ดูดเลือดคืนดูดเลือดคืนไม่ทัน เฮ้ยมันเลย2โชว์มา ได้อยู่ได้อยู่ แต่ถ้าเจอแท้งเยอะๆอย่างนี้นะครับ tank fighter แต่ซานิมันจะออกเป็น damage อยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำไม่ออกบุลาอยู่ดีเพราะมันเป็นมาหลอกกับ แกล็กนะครับผม2ตัวขึ้นไป ไงในไฟก็ต้องใช้ หลอกล่อ skill บางทีทำเป็นจะเข้าก็ได้นะครับแต่ว่าไม่เล่นเอาใจจริงอ่ะไม่เล่นอยู่แล้วถ้าไปเล่นในป้อมก็ไม่ไหวอ่ะ เอาอีกแล้วเลนกู เฮ้ยไปหามันกระโดดไป2แป้งถึงทีนี่ของผมมันของผม ไม่ต้องยืนงงมันของผม <laughs> กูกระโดดใส่ทั้งเต็มคาราเบลซะขนาดนั้น โอเคฮะนี่เราจะออกเป็นอ่ะ ถ้าสังเกตดีๆผมจะออกมาเป็นรองเท้า ลองกินุสไอ้ลองกินุสก็คือเจาะเกาะสีเหลืองนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นห้อยเจาะเล็กอีกชิ้นหนึ่ง ถามว่ารุ่นที่16เอามาตานี้คุ้มไหมก็มองว่าคุ้มอยู่ดีในการล้วงพวกตัวบางนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราต้องรู้ว่าตัวละครนู้นตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างเราเข้าไปตอดมาเกงก้าอย่างเงี้ย ตอดนานอาจจะไม่คุ้มนะครับ การเล่นก็ต้องรู้ตัวละครให้หมดนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ รู้คร่าวๆไว้เราจะได้แบบรู้เชิงศัตรูนะทุกเลนนะทุกตัวละครด้วยนะครับ อย่างซานิสเงี้ยต้นเกมเขาอาจจะสู้เราไม่ได้ late game ปุ๊บเขามีของมี stack passive อะไรเขาแบบประมาณ10อะไรอย่างเงี้ย โดนสับตายเลยนะอันนี้เรื่องจริง เห็นมันตัวมันอ่อนๆอย่างเงี้ยนะฮะ late game ปุ๊บแม่งเอาเลย อารมณ์คล้ายๆยอนสับทีเดียวหายก็มีนะฮะ ขอรายการโปรนึงตัวนี้ โหตีนเต็มตีนเต็มโอ้โหนักรบ โอเคเพื่อนเราไม่อยู่ไม่ต้องเล่นนะครับ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายปาน
เยอะมากเลยว่ะเพื่อน
สิ้น
สับ โอ้โหตีน โอ้ตีนเน้นๆ โปรตีนเน้นๆ โจ๊กเกอร์ฟิกเกอร์ เพื่อนเราอยู่2โหดันยาวอ่ะโอเคเพื่อนดันยาวอยู่นะครับ ลิงมาลิงมา ล่วง นาฬิกาเบิร์ดให้หน่อย
เวลา
ขอละกันขอละกัน
Has destroyed a tower. Dominating.
คลิปก่อนผมได้แนะนำเป็นในทางสายป่าไปสำหรับ Zuka นะครับก็อย่างที่บอกเผื่อเพื่อนๆเนี่ย เริ่มเล่นใหม่ การเก็บตังค์ใน RoV มันอาจจะช้าหน่อยเนี่ยกว่าจะถึงแบบ 18,000 23,000 ในการซื้อตัวละครหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็แนะนำเป็นแพนด้าซึ่งมาเล่นป่าได้แล้วก็เล่นเป็น offlane ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะใส่ playlist เข้าไว้ หลวงตัวบางก่อนเลยในชุดเดียวเรามี flicker ได้แบบเข้าถึงตัวแน่นอนนะฮะ ผมเอามา คือแนะนำใน patch เนี้ยแนะนำในปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวที่ผมลงคลิปไปมันก็ยังคุ้มอยู่ในการซื้อ Zuka มาเล่นนะครับแต่ไม่รู้ว่า เพื่อนๆสมัครใหม่มันแจกฟรีหรือเปล่าแต่ตอนนี้ RoV มันแจกฟรีเยอะมากนะครับผมไม่รู้ว่ามันแจกอะไรกันบ้างนะครับ
คำพูด
Your team has destroyed a tower.
โดดเหินเวหาโดดสวน
อย่ารบกวนเวลาอาหารของแพนด้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พยายามดูว่าเขาจ่าย skill พยายามจะจ่าย skill อะไรบ้างอ่ะ
น้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เนี่ยแล้วนายชอบกด ulti รัวๆอย่างเงี้ยเลน เมนอะไรถึงกับร้องไห้
Legendary.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กดรัวๆมันก็โดนหัวผมดิ เดี๋ยวตอดแค่นี้พอแล้วเราก็ไปทำเลน หลักๆของเราอ่ะถ้าผมเล่น offlane เพื่อนๆเล่น offlane อะไรอย่างเงี้ยทำเลนนะครับ บวกบ้างอ่ะ ทั้งอันเลนทั้งโจ๊กเกอร์และกด ulti รัวๆ ไอ้นั่นแปะ creep นี่แปะเพื่อน ตบตบอุ๊ยและอย่างแรงก็บอกเลย
อย่ารบกวนเวลาอาหารของแพนด้า
อย่ารบกวนอาหารของแพนด้า นี่มัน food แพนด้า โอเคนะตอนนี้ได้มูรามาสะเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งแล้ว
An ally has been
มาถึงคราวตายของพวกนายแล้วเฮิร์นวิ วิโดนตัน โดนตันเสร็จอย่างได้อยู่หนึ่งตัว ตัวที่สอง
Onslaught.
โอเค หาคลิปหาคลิปหาเกาะ แต่จริงๆมันไม่ตายอยู่แล้วแหละ ดูทรงแล้วกะพิษเอาละ อันนี้บอกแล้วเนี่ยอย่ากดอติ
Your team has destroyed
เรากดอติย้ำๆมันก็เป็นอย่างเงี้ย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่ะ ไล่เรียง item ใหม่นะครับรองเท้าเสร็จลองกินุสขึ้นลองกินุสสีเหลืองจอเกาะลองกินุสนะครับแล้วก็ ขึ้น ออมนี้ เอ้ยไม่ใช่ขึ้นจอดเล็กไว้ก่อนแล้วก็ขึ้นออมนี้ต่อนะครับผม ประมาณนี้ แล้วพอเราขึ้นจอเล็กไว้แล้วใช่ไหมก็ซื้อเป็นมูรามาสะแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นดาบแดงต่อเลย โทษทีโทษทีบางทีมันอาจจะติดขัดเมื่อ
โดยสิ้นเชิง
An ally has been defeated.
จำข้อมูลไม่ค่อยจะได้ ไม่ได้เล่นนานเงี้ย กูโดดเหินไปหา
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวหัวโยกหัวโยก พิ้วพิ้วเพื่อนๆพิ้วนะครับ แต่ไดมอนด์ผมแนะนำเลยไปยันถึงคอนน่ะ ซูพีมก็ยังมีเล่นกันอยู่นะครับ แบบอยากเอาไปล้วงจริงๆเลย
คือวันที่สงบ
เนี่ยล้วงจริงๆเลยอยากล้วงจริงๆเลย
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
พุ่มนี้ก็เป็นพุ่มยอดฮิตที่ผมแบบชอบดักนะครับ ผมจะอยู่อย่างเงี้ยทั้งชาติทั้งปีนะครับ คือเล่น offlane มันต้องใจเย็นๆเว้ย คือประมาณ 2-3 นาทีผมก็เคยรอมาแล้วก็ยืนไปยืนแช่ไป
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
แต่ก็ต้องดูด้วยว่า ได้ ด้วยว่า item เราเนี่ยพอสวนเขาได้หรือเปล่าพอปิดเขา เคลียร์เพื่อ อยู่คนเดียวไปเลย แม่ เผื่อมันมารออีกสักแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ ผมว่านะผมแยกไปทำเลดีกว่าอยู่งั้นเสียแผนผมหมด เฮ้อดาบแดง เฮ้อตอนนี้มาเจอซูเอ้ยไม่ใช่ Zuka ซานิส ซานิส ซานิสหนึ่ง combo
Legendary!
ซานิสเป็น โอ้โหแรง โอ้โหแรงไอตัวนี้ก็แรง ซานิสเป็นตัวที่ late game อยู่แล้วนะครับยิ่งเขาทำต้นเกมไม่ได้ มันยิ่งลำบากนะครับ ตอนนี้ของก็ประมาณนี้
Been defeated.
แล้วก็อันสุดท้ายครับ Blade of Eternity ยังไงก็ต้องเป็นเกาะเกิดอยู่แล้วนะ หรือว่าดาบแดงไปเลยวะ ไม่เอาเอาคอนเทนต์ดีๆนะครับเอาคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนไปไต่อะไรกันบ้างเอาเกาะเกิดแล้วกันนะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อดีบางไอดีตัวบาง กูโดดสวนแบบชิวๆ
อย่ารบกวนเวลาอาหารของแพนด้า
แล้วอย่างแรง กูต้อง flicker ออกก่อน
Has been defeated.
อ่ะ offlane ที่เราชนด้วยนะครับเป็นมาล็อกคือ
สวย
แรงเนี่ยผมเห็นค่อนข้างบ่อยนะครับ เล่นมาล็อกกันเล่น มอทอสกันไอ้สองตัวเนี้ยเห็นบ่อยมากนะครับ อันเลนอีกหนึ่งตัวที่ก็เห็นบ่อยนะใน rank Diamond นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่นในตำแหน่งป่าด้วย ถ้าดูในจาก3คลิปที่ผ่านมามันจะมีอเลนเนี่ยฟาร์ม2คลิปแหละ
โจมตี Dark Slayer
คือปกติ rank คอนนี้แทบจะไม่เห็นเลยผมไม่เห็นเลยนะ ที่ผมลงคลิปทุกวันนะเพื่อนๆก็ตัดสินใจเอาดูนะครับ
พูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้ Dark Slayer has been การต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
ไม่ออกเกราะสินะ เฮ้ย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 อย่าลกดินี่เขาเรียกว่าฮาคิราชันเขาเรียกว่าฮาคิราชันฮาคิราชัน
ชอบใจ
แค่เห็นกระบองแพนด้ากด flicker แล้วอ่ะมันตึงขนาดไหน มันเกือบโดนโซ่ จริงเราสามารถไปเคลียร์ creep ด้านขวาได้นะครับแต่ขี้เกียจแล้ว เพื่อนจะเอาป้อมด้วยแหละ1,200รอกูเข้าใช่ไหมโอเค
ป้อมศัตรู
<laughs> เดินจึ๊ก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 ไม่ตีที ก็จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กไม่ตีสักทีนี่หลังแอนเลย
อย่ารบกวนเวลาอาหาร
หลังแอนอีกตัวหนึ่งปิดก่อน ปิดมัน มันอยู่ใกล้ป้อมเกินไปเนี่ยกระบองผมก็เลย ซัดป้อมไปด้วยซัดป้อมเหมือนซัดคน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาจริงอ่ะผมแนะนำตัวนี้ไปแต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะเพื่อนๆถนัดตัวไหนเนี่ยสามารถเอาตัวนั้นอ่ะไปเล่นได้เลยแล้วมันจะพัฒนาฝีมือกับการเดินเกมขึ้นไปอีกนะครับผม ผมหัดจากการเล่นตัวถนัดทุกตาทุกวันนะครับผมจนได้การเดินเกมมาระดับหนึ่งแล้วก็ได้ skill play เพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าฝึกเจ้าตัวเนี้ยมือเพื่อนๆจะเร็วขึ้นมันจะกดแบบจึกจักจึกจักอาจจะไปเล่นยีน่าก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครแล้วก็การเดินเกมอะไรต่างๆนะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม